สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง คอหวย ที่รักทุกคน วันนี้หนาวไหมครับ หนาวในรอบ 20 ปีได้มั้งไม่เคยเจอ รักษาสุขภาพกันไว้ด้วยนะครับ ช่วงนี้เคร่งเครียดกันเรื่องหวยใช่ไหมครับ ดูข้อมูลอาจารย์ไปก็มีทาง เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ อาจจะเป็นไปไม่ได้ ในบางสูตรนะครับ เพราะฉะนั้นดูข้อมูลแล้วก็ดูให้ต่อเนื่อง แล้วก็ฟังคำชี้แนะ ในบางคลิปก็มีการแนะแนวทางบ้าง หรือคุณมีแนวทางของคุณเองก็เอามา ผสมผสานกันได้ครับ หวยมันยังไม่ออก เราก็มีสิทธิ์ที่จะ คำนวณ เสาะหา สูตรที่เดินดีๆอยู่นะครับ แต้ม110หน่วยนี่ อาจารย์คัดมาจาก สูตร 2,076 สูตร ที่รวมๆเปอร์เซ็นต์แล้วเดินดี500งวดยังไม่ผิดครับ สำหรับคนที่เคยดูมาแล้วว่าแต้ม110หน่วยแต้ม ประจำ ต่างๆนะครับ รวมทั้งหลักสิบ หรือหลักร้อยหรือแล้วแต่ที่เคยเห็น500งวด400งวด ก็มีนะครับที่เข้าต่อเนื่อง บางครั้งอาจจะเลื่อนไปบ้าง ไม่มีการ ที่จะอยู่ ตำแหน่งเดียว ตลอดไปนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้องเผื่อไว้ด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปพบกับสูตรต่อนะครับ2,000 กว่าสูตร ให้ดูเฉพาะคร่าวๆนะครับจะเอาไม้ดูทั้งหมดเป็นไปไม่ได้ครับเสียเวลา แล้วก็เปลืองหน้าจอ นี่คือสูตรคร่าวๆทั้งหมด 2,000 กว่าสูตรนะครับ เพิ่งคำนวณเสร็จ แล้วก็จัดการเรียบเรียงนำเสนอ เป็นเปอร์เซ็นต์ เดินดี500 งวด เหมือนที่บอกนะครับให้ดูแนวดิ่งแล้วก็เลื่อน ไป ถ้าสูตร 2,000 กว่าสูตรนี้ผิดเกินครึ่ง มันจะเลื่อนตำแหน่งเกินไป ที่จะอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ อาจจะอยู่ตัวที่ 5 ที่ 4 ที่ 3 ที่ 2 หรือจะอยู่ที่ 1 แต่ที่แน่ๆมาดูงวดที่ 1 2 แต้ม ออก 8 2 2 บวกกันแล้วได้ 2 แต้ม แล้วงวดที่ 2 2 แต้ม ออก 0 0 2 ครับ ถูกต้องครับ ทีนี้เราจะเลื่อน ไปนะครับทีนี้ ค่อยๆ อาจารย์จะให้มันเลื่อนไปเองนะ คงดูกันทันนะครับ งวดที่16 3 แต้มออก 373 วันที่23 1แต้มออก858วันที่32ครับ8แต้มออก134วันที่38ครับ1แต้มออก560วันที่50 9แต้มครับออก009
Awesome!
ไปไวๆกันเลยนะครับ วันที่88 2แต้มออก336จากสูตรทั้งหมด 2,000 กว่าสูตร ชนได้เปอร์เซ็นต์ตามที่เห็นนี่แหละครับ
Awesome!
วันที่154แต้มออก743 157 8135แต้มออก008วันที่165 4607แต้มออก752 182 5แต้มออก960 193 1แต้มออก605วันที่204 5แต้มครับ050สำหรับใครที่จะแคปหน้าจอ เลือกแคปได้นะครับ วันที่283แต้มออก148วันที่307แต้มออก764วันที่324 2แต้มออก327วันที่369 1แต้มออก461 385 1แต้ม227
Awesome!
วันที่409 8แต้มออก422วันที่450 3แต้มออก805ทั้งหมดเดินยาว
Awesome!
500งวดให้ทุกคนดูเป็นแนวทางนะครับงวดที่499 7แต้มออก863งวดที่500 1แต้มออก209
Awesome!
งวดที่501 3แต้ม7แต้ม9แต้ม1แต้ม หรือใครยังไม่ชอบเลย ไม่ตรงกับของตัวเองเลยก็เลื่อนไปนิด5แต้ม อีกนิดนึง ตรงนี้ แพรมๆหน่อย โอเคครับ ให้ดูแค่นี้พอ ถ้าไม่ถูกใจเลยอย่าครับ อย่ามาแตะต้องมัน เพราะมันยังไม่โดนจับ หวยยังไม่ออก รอจนหวยออกแล้ว ถึงจะรู้ว่า มันผิด หรือมันถูก หรือมันออซัม
Awesome!
3แต้ม7แต้ม9แต้ม1แต้ม ถูกใจไหมครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ตอนนี้จับ3ตัวได้หรือยังครับ นี่คือแต้ม แต้ม110หน่วย Total HTF Total HTF ไทยลอตโต้3791โอเคนะครับดูกันแล้ว พอจะได้ แนวทางไหมครับ ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับจะได้มีข้อมูล ดีๆมานำเสนอกันต่อไปครับ อ้าวลืมขายของครับ ฝากสบู่เบนเน็ตนะครับ สั่งซื้อได้ที่ใต้คลิป วิดีโอนี้ แล้วก็ Auto Face Tracking P02 AI ช่วยถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอนะครับทำคอนเทนต์ และเครื่องวัดความดัน เครื่องวัดน้ำตาลในเลือดครับ ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคน คลิปต่อไปอยากจะดู แนวไหนครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับเพื่อเป็นประโยชน์นำพาไปสู่3ตัวตรงได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ